หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper.channels นะครับ เราก็จะพามา เยี่ยมชมโบราณสถานวัดสิงห์นะครับ โบราณสถานวัดสิงห์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ ตำบลบางแก้วนะครับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับประวัติความเป็นมาของวัดไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับแต่ชาวบ้านในแถบนี้เชื่อกันว่าภายในพระเจดีย์ที่เป็นประธานนะครับเรียกว่าพระมหาธาตุเจดีย์อิศวรนวโกฏนะครับเป็นที่ประดิษฐานรอยพระบาทคู่รอยพระหัตถ์พระพุทธเจ้าและพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จึงเป็นปูชนียสถานที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตนะครับสิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่เจดีย์ประธานนะครับอยู่บริเวณกลางวัดเป็นเจดีย์ก่ออิฐ สอปูนนะครับ แผนผังในลักษณะของเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองนะครับที่มีส่วนย่อเป็นทรงระฆังกลมนะครับ ส่วนย่อเป็นทรงระฆังกลมนะครับบริเวณเหนือฐาน เขียงขึ้นไปเป็นฐานประทักษิณสามารถเดินเวียนรอบได้นะครับโดยมีผนังกำแพงเจาะเป็นช่องกากบาทกั้นอยู่นะครับแล้วก็มีบันไดทางขึ้นอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับนอกจากนี้ ที่บริเวณพระอุโบสถก็ยังพบใบเสมาหินทรายแดงนะครับสลักลายอย่างงดงามอยู่ภายในซุ้มเสมา ของวัดนะครับ คือ เมื่อพิจารณาคือถ้าดูจากสถาปัตยกรรมนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงของ เอ่อปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมอีกทีก็ในในช่วงของต้นรัตนโกสินทร์นะครับ อันนี้เป็น พระมหาธาตุเจดีย์ อิศวรนวโกฏนะครับ นี่ครับลักษณะก็เป็น ด้านบนก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปนะครับแต่เราขออนุญาตไม่เดินขึ้นนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นที่เคารพนับถือของ ของเอ่อพุทธศาสนิกชนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะของทรงระฆังระฆังคว่ำ เป็นทรงระฆังนะครับนี่นะครับ ส่วนล่างเขาจะเป็นลักษณะของ ย่อมุมไม้สิบสองนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะตั้งแต่ ช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีการบูรณะบูรณะใหม่ในช่วงของ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ช่วงต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถาน อีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ เห็นว่าสถาปัตยกรรมก็เป็น รูปทรงที่สวยงามนะครับ ตรงกำแพงของพระมหาธาตุเจดีย์นะครับก็จะเป็นลักษณะกากบาทนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตรง มุมกำแพงก็จะเป็นลักษณะของดอกบัวนะครับมีเสาบัว ถือว่าสวยงามนะครับ มองจากสถาปัตยกรรมนะครับ ลักษณะย่อมุมไม้สิบสองก็จะเป็นลักษณะด้านด้านบนนี้นะครับ นะครับ วัดสิงห์นี้ก็จะอยู่ใน เขตอำเภอนครชัยศรีนะครับคือพื้นที่ของนครชัยศรีเนี่ยคือนครปฐมเนี่ยเดิมเนี่ย คาดว่าจะเจริญรุ่งเรืองในยุคของธราวดีนะครับ ผมจะพาให้เห็น เต็มๆของ องค์พระมหาธาตุเจดีย์ อิศวรนวโกฏนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานอีก แห่งที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับไว้ชนรุ่นหลังได้เห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับก็ถือเป็นปาฏิหาริย์ของประวัติศาสตร์ที่ ยังคงอยู่ในยุคปัจจุบันของเรานะครับที่วัดสิงห์นะครับอยู่ตำบลบางแก้วนะครับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับ คลิปเยี่ยม นมัสการนะครับพระธาตุ พระมหาธาตุเจดีย์อิศวรนวโกฏของทางช่อง Usuper.channels ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆสำหรับการท่องเที่ยว เพื่อให้คนที่ได้ดูคลิปเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับเราไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ